สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ทุกท่านเลย วันนี้เรามาย้อมสีใหม่ เป็นสีฟ้านะคะ สีฟ้าผสมน้ำเงิน ก็จะมาผสมสีฟ้าน้ำทะเลเนาะ สีน้ำทะเลกับสีน้ำเงิน มันจะออกมาสวยค่ะ มันจะเป็นอีกสีหนึ่งที่เราเลือกที่จะมาย้อมเพื่อทำผ้าไหมขายเนาะ มันสวย มันจะสวยมาก เป็นสีฟ้า ไม่ใช่ เขาเรียกสีน้ำทะเล สีน้ำทะเลนะ ตราช้าง เราจะใช้สีน้ำทะเล 3 ซองค่ะ ส่วนตัวนี้จะเป็นน้ำอุ่น เป็นน้ำอุ่น ใช้กับน้ำยาล้างจานนะ ใช้น้ำยาล้างจาน ใส่แล้วบางส่วน ใส่น้ำยาล้างจานเพื่อละลายสี โอ้โห <laughs> สีน้ำทะเล 3 ซอง โอ้โห น้ำท่วมแล้ว ใช้สีน้ำทะเล 3 ซองนะคะ ผสมกันกับสีน้ำเงิน ตัวนี้จะเป็นสีน้ำเงินตราสิงโต คนละตราเนาะ ใช้สีน้ำทะเลตราช้าง 3 ซอง แล้วก็สีน้ำเงินตราสิงโต 1 ซอง ผสมกัน มันจะออกมาเป็นสีฟ้า สีน้ำเงินฟ้า ใช้สีสองตัวผสมกัน 1 ต่อ 3 นะคะ 1 ต่อ 3 สีน้ำทะเลตราช้างต้องผสมกับน้ำร้อนนะ แล้วมันจะเป็นก้อนเนี่ย เป็นก้อน ค่อนข้างละลายยาก มันจะเป็นก้อน พอมันเป็นก้อนแล้วมันจะทำให้ไหมเราไม่สวย คนนานๆ ค่ะ เนี่ยมันจะเป็นก้อน เห็นเลย สีน้ำทะเลตราช้าง เวลาละลายมันละลายยาก มันจับตัวเป็นก้อน นี่ค่ะ เยอะเลย ติดขอบกะละมังเป็น เนี่ย เป็นเม็ดๆ ถ้าเป็นแบบนี้เราใส่ไหมไปแล้วมันจะเป็นจุดๆ ดำๆ ด่างๆ มันไม่สวยค่ะ ต้องคนนานๆ ให้มันละลายก่อน ตัวนี้ถ้าผสมออกมาแล้วมันจะเป็นสีฟ้า สีฟ้าอมน้ำเงินนะ มันจะเป็นฟ้าอีกตัวหนึ่งที่สวย เราผสมออกมาแล้วมันจะออกมาสวย ไม่เหมือนว่าเราใช้สีตัวเดียวมันจะไม่ออกมาประมาณนี้เนาะ ตัวนี้มันจะเป็นสองสีเนาะ มันก็เลยจะเป็นอีกอย่างหนึ่งที่คนทอผ้าเลือกใช้ เลือกที่จะย้อมเพื่อให้สีออกมาดี ออกมาสวย พอเราทำละลายแล้ว สีดีขึ้นแล้ว แตกตัวเนาะ คนนานๆ หน่อย เพราะมันจะคนยาก มันจะละลายยากสีตัวนี้ ได้ที่แล้วเราก็ ไหมนี้เป็นสีขาวเนาะ เป็นไหมมัดหมี่ สีขาว แช่น้ำแล้ว ตัวนี้จะย้อมได้ จะทอได้สองผืน จะทอได้สองผืน เราใช้สีสี่ซอง สีสี่ซอง คือสีน้ำทะเลสามซองกับสีน้ำเงินหนึ่งซองนะคะ เราจะย้อมตัวนี้ก็เหมือนเดิม ต้องเอาตรงที่ไม่ได้มัด คือตรงหัว เราเรียกหัวเนาะ ลงสีก่อน เพื่อกันไหมด่าง กันสีด่าง ตัวนี้เราไม่ต้องต้มค่ะ เราไม่ต้องต้ม แต่เราจะใช้น้ำร้อนแช่ เราจะใช้น้ำร้อนแช่ ก็คือ พอเราเอามาตำสัก 15 ถึง 20 นาที เพื่อให้มันเข้าดีๆ เนาะ เราก็จะใช้วิธีต้มน้ำร้อนเดือด เดือดๆ เลย <coughs> แล้วก็มาแช่ มาเทแช่ในกะละมังนี่เลย เราจะแช่สักสองรอบ ก็คือ เราใส่หนึ่งรอบแรกแล้วแช่ไว้สัก 10 นาทีนะ แล้วก็คนๆ ไปเพื่อไม่ให้สีมัน เรียกอะไร มันเป็นก้อน เราเทน้ำร้อนแล้วเราก็คนๆ แช่ไว้สัก 5 นาทีก็ได้ แล้วเราก็เทน้ำร้อนรอบสองลงอีก ซ้ำก็ได้ ซ้ำในกะละมังเดิม เทซ้ำ <coughs> แล้วก็แช่ไว้สัก 5 นาที แล้วค่อยเอาไปล้างน้ำ โดยเราไม่ต้องต้ม ไม่ต้องใช้วิธีต้มนะ เพราะว่าสีนี้ ถ้าเราต้มเนี่ย มันอาจจะเข้มเกิน เกินกว่าที่เราต้องการเนาะ บางทีมันเข้มเกิน มันจะกลายเป็น มันจะดำ มันจะอาจจะ เรียกอะไร สีแก่นะ อาจจะแก่ไป เพราะฉะนั้นเพื่อไม่ให้สีมันแก่เกิน เราก็จะใช้วิธีแช่น้ำร้อนสักสองรอบนะคะ ไม่ต้องต้มค่ะ พอเราตำได้ที่แล้วเนาะ เราก็เอาน้ำร้อนมาเท มาแช่ มันจะเป็นสีฟ้าแบบอมน้ำเงินค่ะ สวย เห็นไหม ก็ลองทำดูเนาะ สวยจริงค่ะ ทำอย่างนี้แหละ ขายดีอะ สีนี้ขายดี เขาชอบเนาะ ป้าก็ทำสีนี้แหละ ค่ะ ก็ขอบคุณนะคะที่รับชม เดี๋ยวจะต้องเอาไปแช่น้ำร้อนนะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเนาะนะคะ กดติดตามค่ะ ก็จะทำคลิปอื่นต่ออีกเนาะ วันนี้ก็ขอลงคลิปก่อนเนาะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะที่รับชม สวัสดีค่ะ